ลุงพลมาแล้วครับลุงพล ลุงพลมาแล้วนะครับ มันสิออกจังได ต้นนั้นบนหนึ่งมันออกจากไดบน8 18 อ่ะจับใส่กันเอาจับใส่กันเอา
จับเอา 78
เออดูตรงนี้นี่มันสวยเนาะพญานาคเนาะ เออดูอย่างนี้สวยเลยเออ สวยมากสวยมาก ดูนะครับ สถานที่ลุงพลนะครับคุณผู้ชม สวยสวยสวย สวยมากเลย
มามากันร่วมโมแล้วเร็ว ก็จะมาเลย
ลุงจะมา
เอาไปคุยดีกว่าเนาะ
ไหนๆก็ได้มาแล้วนะครับก็จะ ไป พาทีมงานไปหาลุงพล พาทีมงานเราไปหาลุงพล กับป้าแตน ใกล้บ่น่าจะใกล้ ฮะ
จากกกอกอยู่200 กว่ากิโลอ่ะ
จากนี้ไป200กว่าโล
ไปติดกับต้นที่ว่ามันได้ค่อยขึ้นมากจากไอ้วัดตามพาแดนเตาง่อยมันสิเลยมันจะมีภูเขาสอง
โอ้ตัวนี้บ้านพัก YouTube
ของสกลบ่นี่
บ้านพัก YouTube เพิ่น
สกลเรา
เขา ที่ทำการ
โอ้เราอ่านแค่ปูน อยู่ดีบ้านเรา
ไปหาลุงพลกันนะครับคุณผู้ชม วันนี้เราเดินทางมาจาก สุรินทร์ นี่เลขรถลุงพลที่ ลุงออกไปตอนนั้นนะครับ เฮ้ยนี่เลข08นี่ ฮะ นี่เลข17กับเมียนนี่ ว้า เลขรถลุงพลนี่ครับ1708ออกเต็มเต็ม ออกเต็มเต็มแต่งวดนี้มีสิทธิ์07เด้อ0770เด้อ หาลุงพลกัน ดูรถปูน
นี่คือขอที่คุณ
มันลึกนิดเดียวเอง
อ่า โอ้เฮ็ดหม่องเฮ็ดเพิ่นสิเฮ็ดห้องเป็นหลังเลย
มันตั้งเอา
อ๋อสิยกมาตั้งเอาเลย
เขาจะเป็นหลังคล้ายๆนอกดาวนะครับ
อ๋อ
เขาเทพื้นไว้ก่อนแล้วเขาก็ ขึ้นช่วง
เทพื้นแล้วก็ขึ้นโครง
เขาละง่าย
เออ ดีตัวเฮ็ดแบบนี้
นี่ครับเฮ็ดดีๆไปถึงแขนนั่น
อืม แม่น อืมโอเค เฮ็ดง่ายดีเนาะ โอ้ แม่มาขอ
ก็เป็นตาสั่งนะแม่ ก็วางกัน เบิดแห้งพอดี
นี่เพิ่นสิมาถามเลข อ๋อ เพิ่นสิมาถามเลขในเขานี่
ผมถ่ายคลิปของผู้ให้
คือเพิ่นให้แม่เว้าซะก่อน
ผมอยากฟังผมใจร้อน ผมจะพูดเราเนี่ยแล้ว
เอากระสร้างเราตอนนั้นลูกชายให้เราเฮ็ดไป อันนั้น บัดนี้ตัวว่าแม่มาทางนี้พะนะแม่บ่ฮู้จักทางเมียบัดนี้แม่เลยว่า หาพ่อซะก่อนพ่อก็มานำกันบัดนี้โตเลย
เราตั้งใจเราสิมาถามเลขนำเลยนี่
จับแขนแม่
เราตั้งใจมาตั้งแต่อิหยังก็สารคามพุ่น
ในฝัน
เรื่องยาวเลยนั่งคุยกัน
นั่งคุยกัน
บ่ไปเฮ็ดซะก็ได้ลูกทำอยากหยังก็ไปสั่งกินแล้วโตกระจายพ่อ
ครับผมขอบคุณครับแม่
อันใช้คนนั่นเกิดรุ่นเดียวกันกับลูกสาวแม่เลย
ครับครับ
เกิดเก่าหนึ่งพ่อหนึ่งเก่า
ให้สุขภาพแข็งแรงนะแม่เด้อ
นะ ลูกหลานให้แม่เลยมาหา
ครับผมวาสนาบุญสัมพันธ์เนี่ย
นั่นล่ะ แม่ธรรมดาแม่สิมีทุกมือเด้ตอนนี้แม่เลยว่า
ออกจากที่หา
คันแม่
มาจะใส่ครับ
มาตะว่าปี สิฮอดคนที่นี้ขอให้แม่ไปตลอดมาตลอดแม่มาได้ ตามปกติแม่บ่นั่งรถไปสนิทด้วยใจแต่เขาว่าเป็นสักอย่าง
มาหลายไป มากันหลายไป ผมมาสองคนเนี่ย นั่งรถมาสองคนเนี่ย
ประมาณสองคน
ใจเอาเนี่ย ใจเอาใจท่อนกับไปใจขึ้นประกาศไหม
แม่
ต้องให้ลุงไพ่ไปรับ
แม่เดี๋ยวพ่อจะ
อยากเจอเจ้า
ครับ
เจ้าเป็นคนพากลับบ้าน
โอ้ คือในฝันว่าผมไปจูงพ่อกับแม่กลับมา
นั่นล่ะยุคโกกอกคนนี้ลูก
แต่ว่ายุคกอก
ที่ตามสมัย
แม่ก็เป็นตั้งแต่ยุคโกกอกคนนี้
คน สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวแม่แป๊บนะ
แม่ล่างมือล่างดาวกัน แม่สรุปแล้วเขาจะมาไก่ก็แม่ได้ป่ะเนี่ย
แต่ว่าหลายกล้องปะนี่
สกลนคร
ครับ
เป็นสกลนครวานอนประมาณ60 โลนะ
สกลนครมาวานอน60
ครับ ผมว่าประมาณนั้นนะ
อืมครับ
ครับผมเจ้าหูเบิร์ดละบัดนี้เจ้ารักมาก
ไอ้สอนอนุเร็ว
เอาวางกล่องเร็ว
มาถึงแล้ว
ทางไหนครับผมทางไหนครับผม
1 2 3 1 2 3อ่ะถ่ายรูปกับยูทูบเบอร์ทุกคนเลยนะครับยูทูบเบอร์อยู่ที่บ้านลุงพลนะครับลุงพลมาแล้วครับลุงพล
สุรินทร์ด้วยสุรินทร์
ลุงพลมาแล้วนะครับ
มาทั้งหมดเลยครับ
มา
เอาปากแผลมาถ่ายแม่เนี่ยปาก
ถ่ายรูปกับลุงพล
ไปแม่ไป ตัว
สุรินทร์สุรินทร์
ลุงลุงลุงทั้งไหน
ไหน
เราไปอยู่มุมนู้นกันดีกว่า อย่ามามา
คุณแม่มาจาก
เอาตามนั่นเด้ออยากนั่งก็ไปสั่งกินเลย
ขอบคุณครับ
อันนี้พวกนี้นี่มากับคนนี้ใช่ไหม
มาจากคนนี้
วันนี้เลี้ยง
ส่วนทางนี้
ไม่มาครับ
คุณแม่มาจากอเมริกานะ
แม่สั่งสินค้าออเดอร์ปังเลย
เอากลับไปด้วย
มันสิออกจังได ต้นนั้นบนหนึ่งมันออกจากไดบนหนึ่ง
17
1
17 4 17น้องหนึ่งนี่
บ่แมน
417มันก็ตัวเดียวกันแหละเนาะ
นี่417กับ80
นี่ละ
มันกลับกันแต่ว่างวดนี้มันสิออกจังไดนี่
8เราไปจอ18
78 78 18
จับใส่เอา
อ่ะจับใส่กันเอาจับใส่กันเอา
7887
อืม
10บ่
ครับไขว่กันเอาเนาะไขว่กันเอาไขว่กันไปไขว่กันมาเหล็กรถลุงพลครับ
โอ้ยน้อชายเพราะเขาแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดผากบ้านเมืองจากไปนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเงานอนยัง
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ